คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ไม่มีเจตนาชี้แนะใดๆ สนับสนุนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับบ่าวท๊อฟกะมีเรื่องเล่าวแนวทางดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะพี่น้องครับเป็นประจำทุกคลิปครับพี่น้องครับก่อนจะไปรับชมรับฟังเนาะครับเนาะบ่าวท๊อฟก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมโดยการกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับผมพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวท๊อฟได้มีแห้งใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับบ่าวท๊อฟนำเอาแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับผมพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมให้เด่นหนึ่งรองเจ็ดนะครับพี่น้องครับสำหรับชุดตัวเลขสามตัวนะครับผมที่เพิ่นให้มานะครับกับจะมีแปดชุดนะครับผมพี่น้องครับมีเลข เจ็ดหนึ่งสามนะครับ เจ็ดหนึ่งห้า หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเก้า สี่เจ็ดสาม สี่เก้าสาม สี่เก้าห้า และสี่เก้าเจ็ดนะครับ มาต่อกันที่ชุดตัวเลขสองตัวนะครับพี่น้องครับเพิ่นให้มานะครับมีเลข หนึ่งสาม เก้าห้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าสาม หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง เก้าเจ็ด และ สามเจ็ดนะครับผมพี่น้องครับมักตัวใดกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับบ่าวท๊อฟนำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้มีเจตนาชี้แนะใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะ สุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องครับ ของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ระวังเบิ้ลหาม มีตัวเลขนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สี่สามสาม หนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า เจ็ดเจ็ด นะครับผมพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับสำหรับเสือตกถังพลังเงินดีกะมีประมาณนี้นะครับผมพี่น้องครับจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเนาะครับเนาะบ่าวทอปนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องเล่นการพนันทุกชนิด สำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้องครับบ่าวทอปกะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะและกะขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำนะครับผมที่เพิ่นได้เผยแพร่ได้แบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทอปก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับผม โชคโชคมันหมานทุกคนเด้อครับพี่น้องครับเฮงเฮงรวยๆนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ